อย่ามาพี้นะ เอา อย่ามาพี้นะ เออ โอ้ มีผู้ไปหยุ่งเลยเนาะ ฟ้อน ลุกไทยผู้เดียวเนาะ หาเอ้ย แต่หมอลำฝ่ายหญิงอยู่ไสล่ะ มาแม่ มาแม่พี่ พี่มาเอาจักภาพได้ล่ะ มา มา พี่ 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 กูไลฟ์สดนี่ มาจักบาทนี่
สังทองได้แม่ สังทองกันนะ สังทอง
นอกแล้ว ตัวนี้นอกแล้ว กล้องรจนา นอกแล้ว
เหลือพี่บ้าคนเดียว
งานนี้เป็นของหน่วยผู้เดียว
พี่บ้าคนเดียวครับผม มื้อนี้ม่วน ขอม่วนเด้อครับพี่น้อง ขอม่วนอย่างเดียว อย่างอื่นไม่เกี่ยวครับผม
โอ้ ฟ้อนงามเจ้า ฟ้อนงามเหรอ
สังทองนี่ สังทอง
นั่งเบิ่งปานเบิ่งหมอลำมาเนี่ย นั่งเบิ่งปานเบิ่งหมอลำอยู่เนาะ เอายาวฮะนี่ งานนี้มันของหน่วยผู้เดียว
ยากคอยเนาะ หัวหน้า ผมม่วนผู้เดียวเด้อ
ครับ งานหยังเอา งานหยังเนี่ย
โอ้ย งานพาเหรด
พาเหรด งานบุญผีบ้าบ่แม่นบ่ บุญผีเปรตบ่
บ้านเฮาเอิ้นบุญพาเหรด
เออ
เออ
เจ้าเป็นบ้าผู้เดียว
แม่น เป็นบ้าผู้เดียว เมาผู้เดียว เฮียหน่อยเฮียยาวอะ
เอายาว เอายาว
ยาวคอยดับ คนสูงคอยดับ
เอา เออ
ไอ้คอยจองลูกไว้
เอา ผู้ตายก็ตาย ผู้ม่วนก็ม่วน ยาว เอายาว ฟ้อนงามๆ เอา โอ้ บ่น่าสิได้ไปขายผักเนาะ ห่าเอ้ย ไปลำนาฏศิลป์เนาะ เอ้ย เอา เนี่ย
นี่บ่แจ้งหามเมียเด้อมื้อนี้
โอ้ย
ขอมานะคะ FC